สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมหกแปด ชุดนี้เป็นชุดลูกของ เป็นชั้นหลานนะครับเป็นชั้นหลานพายุนะครับ สายพ่อเป็นพายุหมุนวันใหม่ไทเป นะครับสายแม่เป็น แม่เด็กวังนะครับแดงเวหา เยียพยัคฆ์เสือดำหงแดงซุปเปอร์เอ นะครับ ชุดนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งตัวผู้นี้นะครับ แบ่งตัวผู้นี้ ตัวใหญ่นะครับเนี่ยตัวนี้เขาป่วยหายนะครับ ตัวนี้นะครับตัวผู้ตัวนี้ อ่าหนึ่งตัวแล้วก็ ตัวเมียหนึ่งตัวตัวเมียเนี่ยจะเป็นอ่า พ่อของเขาก็เป็นพายุหมุนใหม่ไทเปเหมือนกันครับแต่แม่จะเป็นลูกสาวมาดำนะครับ เดี๋ยวผมจะจับถ่ายรูปให้ชมให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะคัดเอาตัวโตๆนะครับลูกก็เป็นชั้นหลานนะครับเป็นชั้นหลานมาดำกับชั้นหลานพายุพ่อเดียวกันนะครับพ่อเดียวกันต่างแม่นะครับ เอาไปไขว้สายได้นะครับพ่อเดียวกันต่างแม่ ใครอยากได้ก็ ทักมาก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผม จะถ่ายรูปให้ดูนะครับถ่ายภาพนิ่งให้นะครับตัวนี้นะครับ สายเชิญชั้นหลานพายุนะครับ ตัวเมียตัวเมียด้านในก็เป็นชั้นหลานพายุเหมือนกันนะครับ หลานพายุแล้วก็หลานมาดำนะครับ ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นหลานพายุ สายแม่ก็จะเป็นแดงเวหาเยพยัคฆ์เสือดำหงแดงซุปเปอร์เอนะครับแม่เด็กวังครับ ส่วนตัวคู่นี้ผมจะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ทำสายนะครับ แม่ ลูกสาวเยยลานะครับไข่สามฟองแล้วนะครับผสมกับ เจ้าเทาทันใจนะครับ ผสมกับเจ้าเทาทันใจ เจ้าเทาทันใจคงจะ ทำสถิติไว้ที่ไฟสี่แล้วครับดูปีกหลุดไปหนึ่งเส้นนะครับเช้านี้ ครับปีกหลุดไปหนึ่งเส้น ก็ไม่รู้ว่าจะทำเนื้อทำตัวทันออกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ปีกเขาเริ่มหลุดแล้วนะครับ เจ้าเทาทันใจนะครับ ตอนนี้ผสมไว้ เอ่อสามแม่นะครับ ลูกสาวโจฮาน แม่มานครนะครับ มาเหล็กบวกลูกสาวมหานครแล้วก็ โจฮาน โจฮานบวกแดงหมัดสั่ง แดงเวหานะครับ ส่วนเยยลานี่ก็เป็น เยยลาบวกลูกสาวแดงเวหานะครับ นะครับชุดนี้ ชุด พายุหมุนมันใหม่ไทเปบวกลูกสาวผสมกับลูกสาวมาดำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัวเมียไปตัวหนึ่งนะครับ ท่านใดท่านใดที่อยากได้นะครับวงกลมมาก็ได้นะครับ แคปหน้าจอวงกลมตัวไหนก็ได้หรือจะให้ผมคัดให้ก็ได้นะครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ยตัวเมียตัวใหญ่ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวหันหลังก็ได้ นะ ครับหรือว่าท่านจะเลือกเองก็ได้นะครับ ชุดนี้จะมีตัวเมียเยอะนะครับตัวผู้จะ มีแค่ ตัวเดียวนะครับตัวสองตัวนะครับตัวผู้นะเนี่ยจะมีตัวผู้ที่คู่นี้ครับเนี่ย คู่นี้นะครับ แล้วก็ไม่สบายด้วยนะครับ เหมือนเหมือนผอมๆนะครับจับดูแต่ไม่มีหวัดไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอะไรเลยนะครับแต่จับดูเหมือนผอมๆนะครับเดี๋ยวผมฉีดยาให้นะครับส่วนตัวเมียตัวอื่นนี่สมบูรณ์แข็งแรงหมดทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ดีนะครับ ตัวคอ เนี่ยครับหัวดำคอเหลืองๆพวกนี้ตัวใหญ่ดีนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับตัวแดงนี่ก็ตัวใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับสนใจก็ ติ๊ก ติ๊กตัวมาให้ผมจัดให้ก็ได้หรือว่าจะให้ผม <coughs> คัดเลือกให้ก็ได้นะครับ เท่าๆกันหมดแล้วครับตัวเมียโครงสร้างดีกระดูกใหญ่หมดเลยครับ แม่ม้าเหล็กเพชรริมโขงนะครับ เดี๋ยวผมผสมชุดนี้กับม้าดำนะครับ เดี๋ยวท่านใดอยากได้เดี๋ยวผมก็จะแบ่งให้นะครับแม่นี้เดี๋ยวรออีกสัก อีกสักชุดนะครับ ถ้าเขาเกิดลูกเยอะนะครับอาจจะแบ่งทั้งแม่ทั้งลูกให้นะครับให้ลูกประมาณสัก แต่อยู่ดูดูดูการเกิดของลูกเขาก่อนนะครับ เนี่ย เขาเริ่มไข่แล้วนะครับแต่ไข่ เมื่อวานเขาไข่ใบแรกนะไม่ได้ผสมนะครับ ผมผสมเพิ่งผสมเมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเครื่องหมายไข่ไว้นะครับถ้าไข่วันนี้คงจะไม่ยังไม่มีเชื้อนะครับ แต่ก็จะทำเครื่องหมายไข่ไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีเชื้อ นะครับ ม้าเหล็กเพชรริมโขงนะครับแม่นี้ ตัวใหญ่มากนะครับสองกิโล แม่ม้านครนะครับม้าเหล็กผสมลูกสาวม้านครไข่สองฟองแล้ว แม่นี้ผสมกับเจ้าเทาทันใจนะครับ แม่ลันจวนเลี้ยงลูกแปดตัวนะครับยังอยู่ครบนะครับ แดง เอ็น สิบหก มานครผมย้ายมาไว้ที่นี่แล้วนะครับแปดตัว แม่แฝดนรกนะครับ เข้าไข่ห้าฟองแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้จัดส่ง นะครับจัดส่งไป ภาคกลางนะครับ แฝดนรกหนุ่มลงสี สิงห์ดำมหานคร พวกนี้เป็น แม่แดงลูกแม่แดงสี่สองเทาฟัดปืนลมบวกมาดำนะครับ แม่นี้เตรียมส่งไปกรุงเทพนะครับ แม่แดงสี่สองไม่รู้เกิด ไม่รู้เกิดเพิ่มเปล่านะครับ ไหนขอดูไข่สิโอ้มีเกิดเพิ่มอีกนะครับนี่นี่ มีเกิดเพิ่มนะครับมีเกิดเพิ่ม เหลือไข่สี่ฟองนะครับ เหลือไข่สี่ฟองแสดงว่าเกิดแล้วหกตัวนะครับ เนี่ย เขาเกิดไม่พร้อมกันนะครับแปลก แปลกมากเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> เกิดไม่พร้อมกันนะครับ ตัวนี้ได้หกตัวแล้วนะครับ แม่แดงสี่สองนะครับเทาฟ้าปืนลมบวกมาดำครับผม